วันเด็กใกล้จะมาถึงแล้ว พวกเธอจำได้ไหมตอนเด็กๆอ่ะ เธอมีใครเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าแบบมีความทรงจำอะไรดีๆกับกับวันเด็กไหม สำหรับฉันนะสำหรับพี่พาก็คือแบบว่าวันเด็กอ่ะพี่ข้างบ้านเลยข้างบ้านติดกันเลยอ่ะชื่อพี่สุขเขาแบบจัดวันเด็กทุกปี ไม่ว่าจะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ พี่เขาจะกลับมาที่บ้าน แล้วก็จัดงานวันเด็กให้พวกเด็ก ๆ อย่างฉันตอนนั้นแบบหกขวบเจ็ดขวบอ่ะได้ไปบ้านเขาแล้วก็ไปไปร้องเพลงคือเสียงเพี้ยนเสียงอะไรไม่แคร์แต่ฉันร้อง เพราะว่าร้องปุ๊บได้ตังค์แล้วพี่ก็แจกของขวัญคือมันรู้สึกประทับใจจังเลยอ่ะชอบ แล้วเราก็มาเรียนรู้ว่าพี่เขาอ่ะ ทำงานบริษัทญี่ปุ่น แล้วก็บริษัทส่งเขาไปต่างประเทศก็คือไปญี่ปุ่นด้วย มันก็เลยกลายเป็นแรงบันดาลใจจากฉันให้ฉันจากวันนั้นเลยนะ แม่เล่าให้ฟังคือตัวเองอะลืมไปแล้วแม่เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นนะมาไปงานวันเด็กเสร็จแล้วกลับมานอนบนตักแม่แล้วบอกว่าแม่ หนูนะ จะไปเที่ยวรอบโลกหนูจะไปรอบโลกหนูจะเรียนสูงสูงหนูจะไปต่างประเทศเหมือนพี่เขา เพราะว่าพี่เขาณตอนนั้นนะ เมื่อแบบสามสิบกว่าปีที่แล้ว พี่เขาเป็นคนที่เรียนสูงที่สุดในหมู่บ้าน แล้วก็ได้ทำงานในบริษัทบริษัทต่างชาติ แล้วก็ได้ไปต่างประเทศ แล้วฉันก็แบบฝันอยากเป็นแบบเขาอะแล้วก็มันก็ลืมไปบ้างอะไรไปบ้างอะเออ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ เออ จนเวลาผ่านมากี่ปีแล้วอะฉันอะสี่สิบเอ็ดแล้วอะพี่เขาก็ยังคงจัดงานวันเด็กทุกทุกปีเลยอะ เออมัน ฉันรู้สึกว่ามันเป็นความประทับใจแล้วก็ คนที่มีแบบ แรงผลักดันที่จะทำสิ่งแบบเนี้ยที่เพื่อแบบ เพื่อเด็กๆน้องๆอะไรเงี้ยมันเป็นแบบสิ่งที่แบบสวยงามจังเลยอะน่ารักจังเลยอะเออฉันก็เพิ่งทักพี่เขาไปว่าพี่จัดงานวันเด็กไหมปีนี้เดี๋ยวหนูช่วยอะไรเงี้ยเออดีเนาะ มันเป็นอะไรที่แบบเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่แบบ เติมเต็มจิตใจของของใครบางคนทั้งทั้งคนที่เป็นผู้ให้เราก็รู้สึก รู้สึกดีที่ได้ให้ที่ได้ที่ได้แบบว่าอย่างน้อยก็มีวันหนึ่งที่ทำให้เด็กๆแถวบ้าน มีความสุข แล้วก็อีกอย่างเด็กๆเหล่านั้นก็เป็นลูกหลานเราญาติๆเราทั้งนั้นอะไรเงี้ย ในมุมของเด็กๆก็หวังว่าเขาก็จะแบบมีความสุขในวันนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูแก่ไปนะ กูก็จะมาจัดงานวันเด็กแบบนี้แหละ อืมน่าประทับใจเนาะ พวกเธอว่าไง สุขสันต์วันเด็กนะ